สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ
ไปหรือเปล่าล่ะ
โอเคครับ เลเซอร์
แม่จะได้ให้เพชรถ่ายคลิปไว้นั่นด้วย
เลเซอร์ทำไมไม่มีเลเซอร์ ไม่เห็นมีเลเซอร์เลยแล้ว แล้วเขาไปบักวี่ไม่ได้แล้วสไลด์มา สไลด์ จะตีสักหน่อยโย่ ข้าจะเอาไปฟาดสักหน่อยแล้วสไลด์ สไลด์แล้วสไลด์อ่ะแล้วช่วงนี้บักนี่โดนบักไปโดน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  นี่ โดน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  โดนนะครับโดนโดน โดนได้แถม มาข้างๆก็ไม่เหลือแล้วครับ ผมนี่แหละไม่เหลือ โอ้โห มาได้ยังไงครับเนี่ย ผมเตรียมตัวฟาดเต็มที่ บุกเข้าไปบุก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  นะปร อยากโดนฟาดแล้ว ไล่ฟาดแล้วก็ทีนี้ไล่ฟาดแล้ว แล้วสไลด์มาแล้วบักวิ่เพื่อนนี่ก็แย่งซีนยังเลยเนี่ย แล้วบักบัก บัก โดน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  ครับ นะครับ ตัวนี้มาแล้ว ไปโอเคครับ สไลด์มาฟาสไม่ทัน สไลด์มาแล้วฟัด อี ไม่มีใครออกมาเลย แสดงว่ายังอยู่ใน ไม่มีแล้วก็คุ้งเข้าไป คุ้งเข้าไปแล้วก็เอาไม่ทันโอ้จะแตะ เอารู้ตัวรู้ตัวรู้ตัว เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย มาแล้วก็ไล่ตีแล้วครับ เตรียมตัวไล่ตีแล้วฟัก แล้วอุ้ย โดน sniper โดน sniper นี่ แล้วก็ซูมเพื่อเป็นการเตรียมตัว โดน sniper
เดินผ่านฟุตบอล
โดน snipe
ของเด็กและผู้ใหญ่
เขายังไม่ถึง30เลยนะครับ โอเคตายซะ ตายซะ
ได้
ตายซะ
ขนาดให้เลือกหลายขนาด
ชุบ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 
เพค่ะ
ปีนออกมาแล้วฟับ ฟับ
เอาพี่เมื่อคืนมัน580
โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับก็จะ
เฮ้ยราคามันนี่หว่า
เร็วไปหน่อยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูรับชมคลิปใหม่นะครับก็บ๊ายบายนะครับ